Tell me what you're looking for.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตาในเดือนกรกฎาคมกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ลงคลิปช้าพอดีติดธุระแล้วก็ติดปัญหานิดหน่อย แต่ก็พยายามที่จะมาอัปเดตให้เร็วที่สุดนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากช่วงวันเกิดของตัวเองค่ะ ก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 17 สิงหาค่ะ ถึงวันที่ 17 กันยา แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่เทียบดวงแล้วรู้ลัคนาตัวเองก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวปิ๊งจะเลือกไพ่ทั้งหมด 12 ใบ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ คอมเมนต์กันมาได้ ใครยังไม่กดติดตามนะคะ มาเห็นคลิปนี้จริตตรงกันพลังงานเชื่อมโยงกันนะคะ ก็ขอให้กดติดตามนะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ปิ๊งนิดหนึ่งในการทำคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันเลยทั้งหมด 12 ใบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 โอเค ได้มาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มีน้องหมูนุ่มเนาะ ใจดีมานอนด้วย แต่ก็จะแบบเบียดพื้นที่นิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เรามันแบบมีความเป็นทาสแมวสูง ถ้าเกิดใครเลี้ยงแมวเนี่ยจะเข้าใจได้เลย มาดูกันซิตั้งแต่ใบแรกก่อนเลย ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศนะคะ ส่วนใบนี้ที่ถืออยู่ในมือก็คือจะเป็นใบที่ปิ๊งจะขยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของตัวตนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งใบแรกเนี่ยตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะเครียดเลย วิตกกังวลนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกมาเนี่ยในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะวิตกกังวลนะคะ อาจจะอยู่บ้านติดบ้านเป็นพิเศษถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีอะไรที่แบบจะต้องเดินทางหรือจะต้องไปเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะติดบ้านนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะปิ๊งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันขึ้นมาในเรื่องของความห่อเหี่ยวใจ การไม่มีอิสระนะคะ ส่วนไพ่ที่ขยายเพิ่มเติมเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกหรือว่าพลังงานลบกับตัวเอง มันเหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ย คือมองว่าเราเองเนี่ยมีความสามารถมีศักยภาพแต่เพียงแต่ว่าบางอย่างอะทำไมมันยังไม่สำเร็จมันยังไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขยายนิดนึงแล้วกัน มันเกิดมาจากในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไม่รู้คุณเจอเรื่องอะไรที่เจ็บปวดมามากมาย แต่ มันเหมือนกับเป็นภาพจำความหลอนหรืออะไรเก่าๆบางคนอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดนะคะพอมันไม่สวยงามอย่างที่เราคิดปุ๊บเป็นยังไงคะคุณก็จะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่แบบจิตตกนอยแล้วก็วิตกกังวลนะคะในก้าวต่อๆไปโดยปกติแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมั่นใจตัวเองนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณเอาความผิดพลาดเก่าๆเนี่ยมาบั่นทอนหัวใจตัวเองทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะนอยแล้วก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะคะทีนี้พอมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี้ยโอ้โหปิ๊งจะไปบอกทันทีทันใดว่าแบบให้คุณแบบเอ้ยรู้สึกดีอย่าไปคิดแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้อะเอาเป็นว่าให้จำเอาไว้ว่าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นน่ะสิ่งนั้นมันดีเสมอไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดหรือไม่เกิดแต่คุณเชื่อไหมคะว่าประสบการณ์แบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้อะเหมือนอารมณ์แบบคุณอกหักอะคุณเคยอกหักครั้งแรกคุณจะเสียใจคุณจะทุกข์ทรมานมากแต่ครั้งที่2ครั้งที่3มันทรมานแต่คุณก็จะรู้สเต็ปของมันเนี่ยว่ามันจะก้าวผ่านไปยังไงฉะนั้นก็ถือว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่เป็นพายุเข้าดวงชะตาของเราหรืออารมณ์ความรู้สึกของเราแล้วกันนะคะ เรื่องแรกเนี่ยมันอาจจะดูหนักไปนิดนึงคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่าอาจจะมีอะไรที่มันดีๆเกิดขึ้นซึ่งการงานเนี่ยนะคะตำแหน่งขึ้นมาเนี่ยถามว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ มันตอบโจทย์ไหมมันตอบโจทย์นะแต่ตัวคุณเองอาจจะยังรู้สึกไม่พึงพอใจเท่าไหร่มันเหมือนกับคุณคาดหวังในเรื่องของการทำงานมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานบริษัทหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะคุณมีในเรื่องของการเปรียบเปยมีในเรื่องของการเปรียบเทียบหรือมองในเรื่องของความก้าวหน้าของตัวเองแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้คุณอาจจะมีอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจิตตกอ่ะพอมันคิดแล้วมันบั่นทอนทำไมฉันยังทำงานอยู่ตรงนี้ทำไมฉันยังเป็นแบบนี้คุณคาดหวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆมันเลยทำให้ในเรื่องของอารมณ์ภาพรวมในเรื่องของการทำงานของคุณเนี่ย คือเหมือนกับคุณทำไปได้ไหมคุณทำได้คุณทำได้ดีแต่ว่าจิตวิญญาณหรือว่าความแบบ เลือดนักสู้ไฟในตัวของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบแผ่วเบาไปบ้างนะคะทีนี้ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลที่มันขึ้นมาอารมณ์ความรู้สึกของคุณในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าตัวคุณน่ะ จะอยู่กับตัวเองเป็นหลักจะไม่ได้ค่อยคุยจะไม่ค่อยได้สื่อสารกับใครในที่ทำงานเท่าไหร่นักนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยทำงานโดยการต้องใช้ในเรื่องของการเจรจาการเจอผู้คนเนี่ยคุณก็เหมือนกับสามารถทำได้ดีอะแต่ว่า inner หรือว่าในเรื่องของ ความรู้สึกข้างในเนี่ยมันไม่ได้ไปตามแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณแบบทำงานแล้วไม่ดีนะทำงานบอกแล้วว่าดีแต่แค่ในเรื่องของความรู้สึกอะมันไม่ได้รู้สึกว่าสนุกหรือว่า enjoy ไปกับงานที่เราทำอยู่เท่านั้นเองนะคะซึ่งดูแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะสร้างความอึดอัดใจหรือว่าสร้างความทุกข์ใจให้กับคุณเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินแน่นอนนะคะแล้วก็มันมีผลเชื่อมโยงกับสุขภาพเนื่องจากว่าตำแหน่งกดุมภะเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วทีเนี้ยปกติเนี่ยคุณจะรู้อยู่แล้วในเรื่องของรายจ่ายของคุณว่าเฮ้ยเราจะต้องจ่ายกับอะไรนะคะค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแพทเทิร์นหลักๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มเติมหรือเกณฑ์ที่มันจะต้องเสียเงินแล้วมันไปส่งผลกระทบกับการกระทำหรือสภาพจิตใจของคุณเนี่ยก็คือในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าจะต้องมีการเสียเงินนะคะในเรื่องของการดูแลตัวเองแน่นอนนอกเหนือจากนี้ค่ะก็คืออาจจะเสียเงินนะคะดูแลให้กับบริวารหรือคนในครอบครัวด้วยนะคะ ขอขยายนิดนึงสิ มันก็เครียดอะนะคะไพ่ก็ยังขึ้นมานะย้ำเกี่ยวกับในเรื่องของความเครียดความคิดมากความวิตก ปิ๊งไม่อยากให้วิตกมากเพราะปิ๊งมองว่าโอกาสดีๆอะมันยังมีเกิดขึ้นอยู่ซึ่งโอกาสดีๆหรือว่าสิ่งแรกๆอะที่เราจะเจอถือว่าเป็นความโชคดีของเราอะก็คือในเรื่องของตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวครอบครัวของคุณยังคง support ช่วยเหลือคุณอยู่นะคะถ้าเกิดคุณมีเรื่องเดือดร้อนหรือบางคนเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากเขาเลยเขาพร้อมที่จะหยิบยื่นหรือว่าในเรื่องของการที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยทุกข์น้อยลงอันนี้ยังมองว่าดีนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการที่จะมีใครเดินทางมาหาคุณหรือว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนการเดินทางไปด้วยเช่นเดียวกันจะวุ่นวายกับครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะในเรื่องของเพื่อนนะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าเพื่อนอาจจะมีการเจอแต่ว่าเจอเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่เจอจากธุระจะไม่ได้เป็นการเจอแบบมานั่งคุยกันแต่ถ้าเกิดเป็นการคุยทั่วไปโดยการไม่เจอตัวเนี่ยคุณสามารถที่จะเปิดรับคนอื่นให้เข้ามาคุยหรือทักทายกับคุณได้เต็มที่แต่พอใครที่จะเข้ามาหาหรืออะไรแบบเนี้ยคุณจะไม่ค่อยให้ใครมาวุ่นวายกับคุณเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังเพิ่มเติมในเดือนนี้ก็คือในเรื่องของตำแหน่งสุภะนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของผู้ใหญ่ถ้าเกิดใครนะคะมีการติดต่อการเจรจากับผู้ใหญ่หรือว่ามีการลงทำอะไรที่มันเป็นเอกสารสัญญานะคะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมันอาจจะมีการคาดเคลื่อนมีการบิดพลิ้วหรือว่ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะส่งผลทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เสียผลประโยชน์มากกว่าที่จะได้ประโยชน์นะคะฉะนั้นใครที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธุรกรรมระยะยาวหรือแม้แต่ในเรื่องของการกู้การหยิบยืมใดๆก็แล้วแต่จะต้องเฝ้าระวังนะคะ ส่วนตำแหน่งที่มันดีมาบอกตำแหน่งที่มันดีกันบ้างดีกว่าก็คือตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของปุตตะความคิดไอเดียต่างๆเนี่ย ขึ้นมาใครบอกว่าคุณไม่มีความสามารถใครบอกว่าคุณไม่เก่งคุณน่ะโชคดีตรงที่ว่าตัวคุณเองอ่ะรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณชอบแบบไหนถนัดอะไรหรือว่ารู้สึกยังไงนะคะทีนี้คุณเอาความชอบสิ่งที่คุณถนัดหรือว่าสิ่งที่คุณรักเนี่ยมาต่อยอดมาเพิ่มพูนให้มีรายได้เพิ่มเติมนะคะแต่มันขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของรายได้หรือว่าสิ่งที่มันจะได้เพิ่มเติมเนี่ยมันจะมาจากการที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยใช้ความรู้ความสามารถเดิมของตัวเองไม่ได้เป็นการลงทุนเช่นบางคนอาจจะมีทักษะในเรื่องของการขายการเจรจาคุณอาจจะไปค้าขายไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ออฟไลน์คุณทำได้เลยคุณลุยได้เลยปิ๊งมองว่าดีรวมถึงในเรื่องของความรู้เก่าๆบางคนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องบัญชีก็อาจจะแบบรับจ็อบนอกเพิ่มเติมหรือหารายได้เพิ่มเติมจากช่องทางนี้นะคะส่วนตำแหน่งอลิเนี่ยคราวนี้ขึ้นมาให้ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของงานเกี่ยวกับในเรื่องของคนที่ทำงานเป็นทีมทำงานร่วมกับคนอื่นให้ระมัดระวังถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ย เป็นหัวหน้างานเนาะนะคะหรือคนที่เขามีอำนาจมากกว่าเราเนี่ยเขาจะจู้จี้จุกจิกเป็นพิเศษอาจจะทำให้มีปัญหาทะเลาะกันได้นะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยคือคุณเนี่ยชัดเจนในตัวเองอยู่ละนะคะในเรื่องของการทำสิ่งใดก็แล้วแต่คุณค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในเรื่องของศักยภาพแต่คุณจะไม่ชอบแบบประเภทพวกแบบมาจี้มาจุกจิกมาวุ่นวายกับฉันมากนะอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอารมณ์ระเบิดขึ้นมาได้นะคะโอ้ ไม่ได้ตัดคลิปนะเมื่อกี้เบคอนนะน้องอีกตัวนึงวิ่งขึ้นมานะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งความรักค่ะความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะมันดูแบบมืดมนไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันแต่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมันเหมือนกับคุณพยายามที่จะปรับจูนกันในเรื่องบางเรื่องแต่กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างมันก็ยังไม่ดีขึ้น มันเหมือนกับแค่รอในเรื่องของระยะเวลาหรือการบทสรุปในเรื่องของความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งช่วงนี้มันเลยเป็นช่วงที่ประคับประคองความสัมพันธ์ความรู้สึกกันมากกว่าส่วนคนโสดเป็นแบบไหนขอดูซิคนโสดอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามานะสำหรับคนโสดทีนี้คนเข้ามาจะมาจากไหนคะจะมาจากเพื่อนเก่าคนเก่านะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆรักครั้งเก่าจะกลับมาหรือคนที่คุณเคยคุยกับเขานานแล้วเป็นอดีตของคุณไปแล้วเขาจะกลับมา คบกับคุณทีนี้การคบครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะยืดยาวแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนกับเป็นไปในทิศทางที่ดีมันเหมือนกับตัวคุณไม่ต้องสร้างภาพไม่ต้องแบบเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นคนแบบไหนในระหว่างเดียวกันคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหนซึ่งอาจจะหมายถึงในเรื่องของคนที่คุณเคยคบหาคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือคนที่รู้จักกันมาระยะยาวนะคะไม่ต้องเสียเวลาที่แบบจะต้องไป present หรือว่าไปเรียนรู้ ทำความเข้าใจกันใหม่ส่วนในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพ มรณะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะสุขภาพให้ระวังเรื่องไหนบ้างนะคะสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสายตาช่วงนี้คุณอาจจะใช้สายตามากเป็นพิเศษอาจจะมีอาการตาแห้งตาเจ็บนะคะแล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ต้องระวังนะคะในเรื่องของของมีค่าสูญหายหรือว่าชำรุดแตกหักทำให้คุณต้องเสียเงินในเรื่องของการที่จะซื้อใหม่เข้ามาทดแทนค่ะและตำแหน่งนะคะที่เราจะพูดก็คือในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตำแหน่งสุภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันขึ้นมาเป็นใบนี้มันเหมือนกับอารมณ์ พูดยังไงดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคุณทำได้เท่าไหน คุณทำได้แค่ไหนคุณได้กลับไปเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกนะคะบางคนไม่ค่อยปฏิบัติไม่ค่อย สวดมนต์อะไรเลยเน้นขอพรอย่างเดียวโอกาสที่จะสำเร็จหรือมันจะได้มันก็น้อยอ่ะฉะนั้นมันก็ต้องมีในเรื่องของอะไรแลกเปลี่ยนการทำบุญกันบ้างดีกว่า มาดูซิและการทำบุญของคุณนะเน้นไปเรื่องอะไรการทำบุญของคุณเน้นไปในเรื่องของการบริจาคนะคะเน้นไปในเรื่องของการบริจาคการช่วยเหลือแต่ไพ่มันขึ้นมาว่าเป็นผู้หญิงอ่ะฉะนั้นถ้าเกิดบริจาคช่วงนี้อาจจะเป็นมูลนิธิสตรีนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเพศหญิงหรือว่าสถาบันครอบครัวนะคะมาส่งเสริมในเรื่องของดวงชะตาของคุณส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยจะมีในเรื่องของดาวนะคะดาวประจำตัวของเราเนี่ยก็คือจะเป็นดาวอาทิตย์นะคะฉะนั้นทำเสริมเพิ่มเติมถ้าเกิด มีโอกาสหรือว่ามีเวลาก็ไปถวายเทียนถวายหลอดไฟเพิ่มเติมขึ้นได้แต่ใครไม่มีเวลาอยากจะบริจาคก็ใช้กำลังนะคะในเรื่องของดาวนะคะพฤหัสก็ได้หรือว่าดาวอาทิตย์ก็ได้ก็คือเลข1เลข5คุณจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้มีตัวเลข115เนี่ยนะคะอยู่ในยอดอาจจะเป็น115บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งที่เรารู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ให้เราชุ่มฉ่ำหัวใจนะให้เราชื่นใจนั่นก็คือตำแหน่งลาภะเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภบุตรหลานบริวารนำโชคลาภมาให้ค่ะนะคะลองดูแล้วกันจะเป็นสื่อนำโชคของคุณส่วนไพ่เลขนำโชคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปิ๊งจะหยิบได้เลขอะไรบ้าง1 2 3ดูซิ2 3 4นะคะได้2 3 4อันนี้ก็คือเป็นเลขเด่นนะคะส่วนเลขรองนะคะก็คือจะมีเลข5และเลข6ค่ะขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งแล้วก็น้องหมูนุ่มได้ง่ายๆนะคะโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมารับพลังงานบวกร่วมกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.